สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับน้องมินยูสค่ะเป็นประจำเช่นเคยนะคะ เช่นเคยนะคะพี่ๆค่ะ วันนี้มีรถสวยๆ มาให้พี่ๆ FC ได้ชมกันนะคะ คันนี้กันเลยนะคะ Honda CR-V 2.4EL นะคะ คันนี้เป็นรถขับ 4 นะคะ ทุกคนเป็นรถปี 2017 แท้นะ ราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ 699,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ สวยๆ ราคาดีนะคะ ไมล์ใช้งานแสนกว่าโลนะคะ ได้เป็นรถสีเขียวแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนตัวรถนะคะก็จะเป็นสีเขียวแบบว่า เข้มๆนะคะ ทุกคนเขียวหม่นเทาดำนะคะ ทุกคนเดี๋ยวมาชมตัวรถกันเลย ไฟหน้าคันนี้นะคะ ได้เป็นไฟหน้า Full LED นะคะ ตัวรถมีไฟตัดหมอกให้พร้อมนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้านะคะ ที่เป็นสีโครเมียมแบบนี้นะคะ โลโก้ Honda นะคะ สวยงามชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ ตัวรถสวยๆ สเกิร์ตรอบคันนะคะ นี่เลย เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะคันนี้สวยงามนะคะพี่ๆค่ะสนใจก็ทักมาได้เลยนะคะ ไฟ Full LED นะคะทุกคน ไฟตัดหมอกอีกฝั่งนะคะ สวยงามนะคะ ตัวไฟก็ไม่เหลืองนะคะ ไม่แตกไม่ชำรุดแต่อย่างใดนะ เดี๋ยวมาดูกันในส่วนของแม็กและยางนะคะ นี่เลย แม็กนะคะก็ได้เป็นแม็กเป็นรูปใบพัดแบบนี้นะคะ เป็นหัวน็อต5รูโลโก้ Honda สวยงามชัดเจนนะคะ สวยๆเดิมๆกับตัวรถนะคะ ด้านข้างตัวรถนะคะ มีบันไดข้างมาให้นะคะ แล้วก็เป็นบันไดข้างเดิมๆนะคะ มาพร้อมกับคิ้วกันสาดคิ้วนะคะ คิ้วขอบประตูเป็นสีโครเมียมสวยงาม แล้วก็คิ้วกันสาดก็มีให้ทั้ง4ฝั่งเลยนะคะ ที่รีดน้ำฝนนะคะ ก็ได้เป็นที่รีดน้ำฝนสีโครเมียมแบบนี้นะทำให้รถแบบว่าดูมีลูกเล่นโฉบเฉี่ยวสวยงามนะคะ กระจกข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ ฝั่งไฟเลี้ยวมาให้เลยในตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาชมภายในตัวรถกัน นี่ทุกคนสังเกตดูนะคะ จะเป็นสีแบบว่า เขียวหม่นนะคะ เขียวหม่นๆนะคะ ทุกคน สวยมาก ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้นะคะ ขออภัยเนาะทุกคนว่ารถเพิ่งเข้าใหม่นะคะ นี่เลย สภาพนะคะถ่ายให้เห็นกันเลยว่าวันที่เข้ามาก่อนนำไปทำสปานะคะ เป็นยังไงนะ ให้ทุกคนได้เห็นภายในเห็นบอดี้เดิมๆของตัวรถนะคะ ด้านในก็เป็นสีดำนะคะ มีคิ้วลายไม้ด้านในนะคะ สวยงามตัวรถเกียร์ออโต้เครื่องเบนซินเนาะทุกคน สวยงามมากนะนี่เลยสภาพรถก็คือวันเข้ามาก็คือไม่ช้ำเลยนะคะ ขนาดยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ ทุกคน ยังได้สภาพนี้เนาะ ก็สวยงามเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าให้เลยนะคะโลโก้ CRV นะคะ เห็นไหมเอ่ยอยู่เดิมๆนะคะ กับตัวรถหัวน็อตซอกประตูเดิมๆนะคะ ไม่มีร่องรอยการไขงัดแงะนะคะ แผงประตูนะคะ สวยงามมีคิ้วลายไม้นะคะ กระจกข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าปุ่มล็อกปลดล็อกนะคะ ด้านข้างแผงประตูนะคะ ก็มีที่วางของวางขวดน้ำให้นะคะ แผ่นเพจอยู่เดิมๆข้างตัวรถนะคะ มาดูกันที่ นั่งผู้โดยสารด้านหลังนะคะทุกคน นี่เลย สวยงามนะคะ เบาะไม่ฉีกไม่ช้ำนะคะ ตัวรถสวยๆเดิมๆไม่มีช้ำนะคะ พนักพักแขนมีให้นะคะทุกคนนี่เลย CRV 2.4 EL นะคะ เครื่องเบนซินเกียร์ออโต้ขับ 4 นะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ โทรมาได้เลยที่ 0961397655 ตัวรถสวยนะคะ สภาพดีสภาพเดิมมากๆนะคะ นี่เลย ถ่ายให้ได้เห็นกันใกล้ๆนะคะ ฉลากหัวเบาะนะคะ ยังเย็บติดอยู่เลยนะคะ ไม่ฉีกไม่ช้ำนะคะ เบาะเดิมๆกับตัวรถพี่พลอยสวัสดีค่ะ นี่เลยที่แผงประตูนะคะ คิ้วลายไม้นะคะ ทุกคนสวยๆนะคะ มีลูกเล่นสวยงามมากนะคะ ภายในตัวรถ เขาเรียกว่าอะไรสัดส่วนมันดูคมนะคะ นี่ทุกคน ช่องวางของนะคะ แล้วก็นี่โลโก้ CRV เดิมๆกับตัวรถนะคะ สวยงามมากทุกคนฝาถังน้ำมันอยู่ที่ด้านซ้ายมือของคนขับนะคะ แม็กเนาะก็ CRV Honda เดิมๆหัวน็อต5รูแบบนี้นะคะ สวยงามมากนะนี่เลยถ่ายให้ได้ดูใกล้ๆนะคะทุกคนรถเป็นรถขับ4แม็กขอบเท่าไหร่นะ คันนี้นะคะก็ได้เป็นแม็กขอบ 18 นะทุกคนสวยๆสเกิร์ตรอบคันนะคะโลโก้ CRV ด้านท้ายสวยงามนะคะทุกคนแล้วก็ราคาดีมากๆนะคะ ราคา 699,000 บาทเท่านั้นเองนะ CRV ขับ 4 นะคะ iVTEC นะคะ ครบๆเลยนะคะ เซ็นเซอร์ด้านท้ายมีให้ 2 จุดนะคะทุกคนโลโก้ Honda ด้านท้ายก็สวยงามนะคะ เดิมๆกับตัวรถนะ เดี๋ยวเรามาเปิดนะคะฝาท้ายผ่านรีโมทกันเลยนะคะนี่ ตืด เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะคะ ทุกคนใช้รีโมทเปิดได้เลย ก็เดิมมากจริงนะคะ <laughs> สภาพนะคะ เข้ามาแบบนี้เลยทุกคน นี่นะคะ ก็เป็นรถสวยๆอีกหนึ่งคันนะคะ ทุกคนที่แบบ เจ้าของเดิมก็ยังไม่ได้ย้ายของออกนะคะ ต้องขออภัยด้วยเนาะ ถ่ายกันให้เห็นสภาพชัดๆนะคะ นี่เลย หัวน็อตต่างๆนะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะถอดไขแต่อย่างใดนะคะ รถเดิมๆเลยนะคะ ก็เป็นการอัปเกรดนะคะ ทุกคนอาจจะแบบเปลี่ยนคันใหม่อะไรอย่างนี้นะคะ สวยๆเดิมๆลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะ ว่าเป็นรถ7ที่นั่งนะคะ ทุกคนแต่ว่าเบาะด้านหลังพับลงเนาะ7ที่นั่งเครื่องเบนซินแล้วก็ฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะคันนี้ สวยงามนะคะ ฝาท้ายนี่สวยมากนะทุกคนแล้วก็เป็นไฟฟ้าด้วยปลดได้ที่รีโมทนะคะ ไฟท้ายนะคะ ทรงสวยแบบบูมเมอแรงเลยนะคะ ทุกคนนี่ กันชนด้านท้ายนะคะ สวยๆนะคะ ทุกคนสเกิร์ตรอบคันนะคะคันนี้แล้วก็ในส่วนของแม็กนะก็ได้เป็นแม็กขอบ 18 นะคะแม็กเดิมๆ Honda นะคะ ทุกคนเป็นรูปใบพัดแบบนี้หัวน็อต5รูสวยๆให้เลยนะคะ ในส่วนของดอกยางนะ ดอกยางแน่นตึบนะคะ ขับอีกยาวๆเลยนะ มาดูกันในส่วนของที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังอีกฝั่งนะคะ ทุกคนนี่ เปิดมานะคะ ก็จะเจอกับภายในที่เป็นสีดำแบบนี้นะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ สวยงามนะคะ ตัวเบาะเนาะก็ไม่ฉีกไม่ช้ำนะคะ ตัวรถเดิมๆถ่ายให้เห็นสภาพจริงวันเข้ามาเลยนะคะ ตรงนี้เนาะก็จะมีแอร์หลังให้นะคะ แอร์หลังเนาะทุกคนเย็นฉ่ำเนาะเย็นได้ด้วยตัวเองนะคะ ไม่ต้องพึ่งคนข้างหน้าเลยนะ หัวน็อตซอกประตูนะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะถอดไขนะคะ เดิมๆทั้งคันเนาะทุกคน ซื้อรถกับมินเนาะก็รับประกันเครื่องเกียร์ระบบไฟฟ้าให้นะคะ แล้วก็แถมบริการฉุกเฉินให้ฟรีอีก1 ปีเนาะรถยางแตกน้ำมันหมดนะคะ เครื่องดับที่ไหนโทรได้เลยนะคะ แถมให้ลูกค้าไว้ใช้งานกันเนาะทุกคน คันนี้เนาะ699,000นะคะ ทุกคนฟังก์ชันครบเบาะไฟฟ้าให้เลยนะคะ คู่หน้า เดี๋ยวมาชมกันในส่วนของเลขไมล์คันนี้กันเลย เดี๋ยวมินต้องขออนุญาตนะคะ ขึ้นไปบนรถนะทุกคน ปุ่มสตาร์ทนะคะ ทุกคนคันนี้เป็นปุ่มสตาร์ทเนาะก็จะอยู่ที่ขวามือของคนขับนะคะ นี่เลย เดี๋ยวมาชมในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์นะคะ รถเป็นรถปี 2017 แท้นะคะ ไมล์คันนี้ใช้งานอยู่ที่ 106,292 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ พวงมาลัยเนาะ multifunction ให้เลยทั้งสองฝั่งนะคะ หน้าจอสวยงาม touch screen ใช้งานได้ปกตินะคะ ตัวแอร์ก็ได้เป็นแอร์ออโต้กันเลยนี่ สวยงามนะคะ ด้านในทุกคนรถอ่ะแบบเข้ามาสภาพนี้เลยนะคะ ยังไม่ได้มีการทำความสะอาดแต่อย่างใดเนาะก็สวยๆเดิมๆถ่ายให้เห็นกันนะคะ จะมีที่ไหนถ่ายให้เห็นเนาะแบบสภาพจริงวันเข้ามานะทุกคนว่าเป็นยังไงนะคะ สวยงามมากนะคะ นี่เลย หัวน็อตซอกประตูต่างๆนะคะ สวยเดิมสวยกริบนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเนาะในส่วนของห้องเครื่องนะคะ สวยงามมาก ปุ่มนะคะ กระจกข้างนะคะ ปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าให้เลยนะทุกคนสภาพดีปี 17 แท้นะคะ แล้วก็รถยังไม่ผ่านการทำความสะอาดแต่อย่างใดนะคะ เข้ามาสภาพนี้เลย แล้วก็เป็นสีที่แบบค่อนข้าง rare item นะคะ เป็นสีเขียวนะคะ หม่นเทาดำแบบนี้นะคะ สวยงามเดี๋ยวมาชมกันในส่วนของห้องเครื่องคันนี้กันเลยนะคะ เครื่องเป็นเครื่อง 2004 นะคะทุกคน สวยงามนะคะ เป็นเครื่อง iVTEC เครื่องเบนซินนะคะ สวยๆเดิมๆนะคะ ไม่มีเขม่าอะไรเนาะไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ ห้องเครื่องสวยสะอาดนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆนะคะ นี่เลย ฉนวนกันความร้อนเดิมนะคะ สติกเกอร์มอกอยู่เดิมๆแบบนี้นะคะ ถ่ายให้เห็นกันชัดๆเลยนะคะ นี่เลย สวยกริบนะคะทุกคน เครื่องแรงน่าใช้นะคะ แล้วก็อีกอย่างนะคะ เป็นรถขับ 4 นะคะ เป็นรถขับ 4 ด้วย 7 ที่นั่งด้วยนะคะ แล้วราคา 699,000 นะคะ ทุกคน สวยงามเลยนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ ติดต่อมินมาได้เลยที่เบอร์ 0961397655 นะคะ เป็นเบอร์ส่วนตัวของมินเองนะ ต่อสายตรงถึงมินได้เลยนะคะ ถ่ายให้ดูกันชัดๆแบบนี้นะคะ ทุกคลิปทุกคันนะคะ ทุกคนสติกเกอร์อยู่เดิมๆแบบนี้ รอยแต้มสีเดิมจากโรงงานนะคะ ถ่ายให้ดูหมดเลยนะคะ พี่ๆท่านไหนเนาะสนใจนะคะ สามารถกดลิงค์แอดไลน์มาได้นะคะ ลิงก์ไลน์อยู่ที่ description ของคลิปนะคะ ก็เป็นลิงก์ไลน์ของน้องมินเองนะคะ แล้วก็เบอร์โทรก็ต่อสายตรงถึงมินได้เลยนะคะ วันนี้มินต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากคันนี้ให้พี่ๆได้พิจารณากันด้วยนะคะ 7 ที่นั่งขับ 4 นะคะ ปี 17 แท้นะคะ สภาพสวยเดิมนะคะ น่าขับน่าใช้นะคะ อย่าลืมกดติดตามมินด้วยนะคะ ไปสู่ 5,000 Subscriber ด้วยกันค่ะ